เอาไหนขอเสียงคนสกลหน่อยแล้ว อะไรนะบ่ได้ยิน สบายดีบ่ ว่าอีสานยังบ่ได้แต่คิดฮอดหลายๆ
กลายเป็นหนี้สินหนี้ซ้ำหนี้ข้ามรุ่นใช่ไหมครับ พี่น้องครับ พรรคประชาชนเราจะมายกหนี้ให้พี่น้องครับ เกษตรกรท่านไหนอายุเกิน70 ปี จ่ายหนี้ครบเงินต้นเรายกหนี้ให้ทันทีเอาไหมครับ ที่ต่อเขาเอานี่70หรือยัง หลายคน ฟังผมแล้วก็คิดว่าโอ้จะฮอดอยู่ว่า70ตอนนี้ขอให้60เอาเบี้ยค่อยก็ดีใจแล้ว พี่น้องครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ถึง70 ปี เรามีกิจกรรมมาให้พี่น้องทำลดแลกหนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่สิแลกลดหนี้ <laughs> พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเกษตรปรับปรุงระบบน้ำในไร่นาปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพืชเศรษฐกิจเอามาแลกลดหนี้กับรัฐบาลพรรคประชาชนสูงสุด 100,000 บาทเอาไหมครับ ไหนใครจะลดหนี้กับพรรคประชาชนขอเสียงหน่อยครับ พี่น้องครับเรื่องถัดมาเป็นเรื่องน้ำ บ้านเรามีน้ำเยอะแต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ พรรคประชาชนเราจะไม่ยอมให้พี่น้องมีน้ำแต่ไม่ได้ใช้สนับสนุนเกษตรกรรายละ 50,000 บาทเอาไหมครับ โอ้ยนึกว่าตื่นเต้น50,000 บาท ตื่นเต้นพ่อใหญ่พิธาแหละเนาะ โอ้ยมองผมก่อนมองผมก่อน โอ้ยอย่าพึ่งเอาภาสพลก่อนอย่าพึ่งไปหาพิธา พี่น้องครับเนื่องจากเวลาเราน้อยนะครับผมอาจจะต้องตัดจบแล้วเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับก่อนตัดจบตั้งใจฟังผมหน่อยนะครับ พี่น้องครับ วันที่8 กุมภานี้ไม่ใช่แค่เลือกคนแต่คือเลือกอนาคตของสกลนคร ถึงเวลาแล้วที่คนสกลนครต้องได้ของใหม่ ได้คนรุ่นใหม่ได้วิธีคิดใหม่ พี่น้องครับ อีพ่ออีแม่ มองทางผมแน่ อีพ่ออีแม่อีเบอีพ่อ เอื้อยอ้ายทั้งหลายครับ บักหล่าคนนี้ขออาสาเป็นสสนะครับเด้อ หมู่เฮามาร่วมด้วยช่วยกันเอาลูกหลานเอาบักคำน้อยคนนี้เป็นสสได้ปะครับ เข้าคูหากาเบอร์ไหนครับ เข้าคูหากาเบอร์ไหนครับ พี่น้องครับถึงเวลาสำคัญของวันนี้ พรรคประชาชนคงจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีอนาคตใหม่และไม่มีก้าวไกลพวกเราถูกกระทำพวกเราถูกกลั่นแกล้งแต่บุคคลคนนี้ ไม่เคยยอมแพ้และยังคงมุ่งมั่น ที่จะนำอำนาจสูงสุดกลับมาเป็นของพี่น้องประชาชนขอทุกท่านพบกับพิทิมพิธาริมเจริญรัตน์ครับ
เอานายขอเสียงคนสกลหน่อยแล้ว อะไรนะบ่ได้ยิน สบายดีบ่ ว่าวิสานยังบ่ได้แต่คิดฮอดหลายๆวันนี้มาที่โคกศรีสุพรรณ ใส่เสื้อปอยฝ้ายมาลายพรมา จากซี่มันต้องถอน แต่ไม่ได้มาชวนคนสกลกินเหล้า อยากจะมาถอนคำสาปที่สกล เพราะวันนี้จะมาปักธงที่นี่และพาน้องพลเป็นสสเขตคนแรกของพรรคส้มให้จงได้ครับพี่น้องครับ นั่งฟังอยู่ในรถเมื่อกี้ ส่งเพิ่นได้อยู่นะเอาสู้ๆได้เพิ่นหน่อยแล้ว สกลนครนี่นะ ตั้งแต่อนาคตใหม่ มีบุญคุณกับผมมาก แต่ก่อนนี่เป็นสสใหม่ๆตอนที่ยังอ้อๆอยู่ยังไม่ลุงแบบนี้ นั่งรถบัสมาจากบขส.กรุงเทพ ลงที่หนองหานแล้วก็ดูมาที่สกลนครพี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรเขาก็มารับ ไอ้ฝั่งบ้านซ้ายเนี่ยสกลนครก็บอกเขามีโฉนดของเขาอยู่ อีกฝั่งหนึ่งบอกบ่มีโฉนดต้องเช่าที่สปก.ปลูก ฝั่งนี้ก็เลยบอกว่ามีโฉนดเป็นของตัวเองสามารถไปกู้ธกส.ได้เอาไหนขอเสียงคนเป็นหนี้ธกส.หน่อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเช่าที่เขาไล่ละพันเป็นสปก.บอกเอาไปตึงธนาคารธนาคารก็ไม่ยอม เลยต้องไปกู้นอกระบบเดือนละ 20% ฝั่งนี้ก็เห็นบอกว่าโอ้โห พอมันมีสามารถที่จะกู้ธนาคารได้นี่มันก็สามารถที่จะพัฒนาแล้วชาวนาที่ส่งออกไปได้คนแรกๆที่ผมได้ยินตั้งแต่เป็นสสมาก็คือพี่น้องชาวสกลนครนี่แหละครับตบมือดังๆให้เขาหน่อยแล้ว ผมก็มาฟังความรู้ขอความรู้จากพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนคร แล้วก็กลับเข้าไปที่สภาที่กรุงเทพมหานคร อภิปรายชื่อว่ากระดุม5 เม็ด กระดุม5 เม็ดนี่ทำคนนี้เป็นดาวสภามาเลยนะเนี่ยบอกสสรุ่นใหม่ไว้ก่อนพูดคนที่พูดอยู่นี้ดาวสภามาก่อนนะครับ ไอ้ดาวสภาที่ได้จากกระดุม5 เม็ดบอกว่าชาวนาที่นี่ที่สกลนครนี่ต้องมีที่ดินเป็นของตัวเองก่อน พวกสปก.ต้องเปลี่ยนให้เป็นโฉนดนสล.ต้องเปลี่ยน ที่ราชพัสดุพวกนี้นี่ใช้แล้วก็กระจายที่ดินให้กับชาวนาชาวไร่ เสร็จแล้วพอมีที่ดินเป็นของตัวเองก็สามารถที่จะไปขอกู้เพิ่มได้ แก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินได้ต่อมาก็ทำให้น้ำเข้าสู่ไร่สู่นาสามารถสร้างนวัตกรรมและอีกหน่อยก็เอาคนมาเที่ยวเป็นเกษตรท่องเที่ยวต่อไปได้ อภิปรายเสร็จปุ๊บคนเห็นภาพว่าจะสามารถปฏิรูปกันยังไง แต่ตอนเป็นอนาคตใหม่ก็ยังไม่ได้สสกับเขาสักคนหนึ่งเลยครับ ต่อมาเขายุบพรรคอนาคตใหม่ ผมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยกว่า 14 ล้านเสียง สกลนครก็ยังไม่ยอมใจอ่อนให้พิธาเลยเนี่ย อะไรนะขออีกทีดิ แต่ อีกนิดเดียวเกือบได้สสเขตก็ที่นี่นี่แหละโคกศรีสุพรรณเพราะคราวที่แล้วคนที่ได้อันดับหนึ่งมาเขาได้ 31% ครับอีพ่ออีแม่ ของพรรคก้าวไกลได้มา 25 แพ้ไปแค่ 6% 5% 6% เท่านั้น แถวนี้ในหัวผมนี่เขาคิดเลยว่าสกลนครเขต2นี่เขาเรียกว่าเขตยุทธศาสตร์ เขตยุทธศาสตร์แปลว่ามีลุ้นที่จะชนะคราวนี้ ได้เขต2แล้วยังได้เบอร์2อีกอ่ะ ก็แปลว่าคราวนี้มันมีโอกาสที่จะได้ผมเลยถึงต้องได้ลงมาช่วยน้องชายของผมน้องพลคนนี้หวังว่าเขาจะเป็นว่าที่สสคนต่อไปของพี่น้องได้มาได้ครับ ถ้า